สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องจ๋า ย่างต่อพี่น้องมาย่างต่อเนาะ เนี่ยตาสิพาย่างลงไปลุ่มพูนแหละพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดครึ้มคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเบิ่งแม่มาเบื้องนี้คือมืดมืดบ่ก้อนขี้เฟือก อืมบังตาเว็นอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่มันมืดมืดคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเห็นบ่ อืม มาเบื้องนี้หันไข่แด่แจ้งจังป่างอยู่พี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่ามันก็เป็นสีครึ้มๆนั่นแหละพี่น้อง ไปย่างต่อ เดินเล่นกันต่อ อืม พี่น้องเขาเจ้าก็มาเก็บเกี่ยวแหละเห็นบ่ตู้ที่เขาเจ้าเกี่ยวแล้วพุ่นนะพี่น้องเป็นก้อนลูกลุ่มอยู่พุ่นอยู่พูน แนมไปไกลๆพุ่นนะ อืม อืม โอ้ย มาตาลุตื่นมานี่นะพี่น้อง โอ้ยขนคิงลุก มีอีหยังล่ะ เห็นบ่ ตามาเดี๋ยวขนคิงลุกทุกเทื่ออยู่หม้องนี้นี่พี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มีคนนอนอยู่นี่บ่ อือพี่น้อง มาอย่าได้ขนคิงลุกทุกเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม งามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนกคุ้มนกเขา อืม แม่ตาแล้วว่าไฟไหม้อยู่บนนี้บ่แม่นพี่น้องเอ้ยมันไหม้อยู่ฟากฟากต้นไม้เบื้องนั้นอีหลีแม่ตาละคิดว่าไหม้อยู่บนนี้บ่แม่น นั่นแหละพี่น้อง แจ้งจ่างป่างพี่น้องจ๋า เห็นบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง อืม นี่นะแม่ต้ามายันใดแม่ต้าตื่นอยู่แต่หม้องนี่แหละพี่น้องขนคิงลุกตลอด บ่ฮู้ว่าเป็นหยังอืม อืมสะออนเด้ความงามพี่น้อง อืม อืม คักเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง อืม บรรยากาศยามมื้อเช้าดีที่สุดเลยพี่น้อง ฮ้อน นั่นแหละแม่ตาก็สิย่างไปพู้นแหละย่างกลับเมือบ้านพู้นแหละมาถ่ายตัวนี้พี่น้องเบิ่งก่อน อืมพี่น้อง เห็นบ่ยังยังได้ยินเสียงอีกเลยพี่น้องจักมันอิหยังมันมีคนบ่อยู่หั่นหยังวะ แม่ตาแนมไปก็บ่มีอิหยังเดะ สิบ่ได้มาย่างอีหลีบ่อืม โอ้อยู่พู้นเห็นบ่พี่น้องตัวกระต่าย อืม มีกระต่ายอยู่พู้น อืม กระต่ายตัวบักใหญ่เลยอืม แม่ตาก็แปลกใจอยู่เดะ โอ้ยเบิ่งกระต่ายพู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่แม่ตาย่อกล้องเข้าบ่ บ่รู้จักย่อเข้าพี่น้อง มันกินหญ้า อยู่แคมทางพู้น อืม แม่ตาก็บ่รู้จักว่าเป็นหยัง มายามใดก็ขนคิงลุกคุเทื่อ อืม อืม สอนให้แฟนฟังเราก็สิบ่ให้มาอีกละ บ่ให้ย่างละ เห็นบ่พี่น้องงามบ่วิวตัวนี้ แม่ตามักได้มุมนี้มักแฮงมาได้มาถ่ายตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องจ๋างามเนาะ เบิ่งไปนำกัน นี่ สวยงามอืม อืมพี่น้อง อากาศพอดีได้เลยพี่น้องเริ่มมีแสงแดดเข้ามาแล้วพี่น้องจ๋า แต่แม่ตาก็สิย่างกลับไปหม้องนั้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม เห็นบ่อืม สงสัยมีคนนอนอยู่หั่นน่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดให้แม่ตาตื่นมายามใดแม่น คัน มันเป็นหยังแล้วเนาะ ไปแม่ตาสิพาย่างลงไปพี่ อืม อืม อืมอันนี้ก็ดอกทานตะวันคือกันพี่น้องจ๋า ฮะ งามบ่ อืม เขียวงามดีเนาะพี่น้อง อืม แม่ตาล่ะคิดว่าไหม้อยู่หม้องนี้ว่าไฟไหม้มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย แม่ตาสิย่างลงไปลุ่ม อืม ที่ย่างม่วนยามมื้อเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า อืม มันซ่อน ความสวยงาม โหด นี่ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อแกล้งกล้องไว้ <laughs> แกล้งเข้าไปอ้าวแม่ตาว่าแม่นกระต่ายบ่แม่นพี่น้องจ๋า นี่แหละแม่ตาก็มักมาเก็บดอกผักอยู่แถวนี่แหละ แม่เพิ่นว่าบ่ต้องมาเก็บเพิ่นบ่ให้มาเก็บแม่เพิ่นบอกเพราะว่า มันอยู่ทุ่งนาบัดเขาเจ้าหว่านหญ้าหว่านหยังเราบ่ฮู้หั้นนะแม่เพิ่นว่า อืมเราบ่ฮู้จักเวลาเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยัง แม่เพิ่นบ่อยากให้มาเก็บ เพิ่นย้านถูกเขาเจ้าใส่ยาหยังเราสิกินสิบ่สบายหั้นนะเพิ่นก็บอกแม่ เป็นห่วงลูกสาวเนาะพี่น้อง สะออนเด้ดอกทานตะวันนะพี่น้องบ่ อืม บาดมันบาดแล้วแม่ตาสิบ่ได้มาเต้นรำอยู่นี่บ่ ดอกหญ้า เห็นบ่อันนี้มันเขาเจ้าปลูกหมากข้าวโพดเขาเจ้าได้พี่น้อง อ๋อไฟไหม้มันไหม้อยู่หม้องใดวะแน่มาแม่ตาละคิดว่าอยู่แถวนี้ บ่แม่นเด้อมันอยู่ไกลเติบเด้นี่นะ อืม เห็นบ่อันนี้แม่นหมากสาลีเขาเจ้าหมากข้าวโพดเขาเจ้าพี่น้องจ้ะ อืม นกคุ้มบ่บ้านเฮานกคุ้มกับนกเขาเอิ้นจั่งใด เห็นบ่ต้นหมากสาลีเขาเจ้าบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง อืม ต้นหมากสาลี ก็บ่คักปานใด โอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ยหอมข้าวโพด หอมข้าวโพด อืม อืม มันไหม้หม้องใดเนาะ จักไม้หม้องใด เบิ่งมาแต่เฮือนแม่ต้าคือว่าใกล้ๆแม่ต้าละคือว่าบ่อนแม่ต้าย่างมาฮอดนี่ได้พี่น้องจักสิอยู่หม้องใดเนาะ บ่เห็น ไม่เห็นเลย สวนข้าวโพดเขาเจ้าพี่น้องจ๋า พุ่นละพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็สิได้กลับคืนเลยเด้อพี่น้องเด้อสิได้จบบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า สิได้ย่างกลับแล้วได้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะนั่นแหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย โชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีตลอดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปเพื่อเป็นกำลังแรงใจแม่ต้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เด้อ ไปละพี่น้องเป็นจั่งใดก็ ขอบมกขอบใจหลายๆกับทุกท่านเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ยไปแล้ว